สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ออสเตรเลียก็จะเข้าหน้าสปริงแล้วนะคะ ตอนนี้ดอกพลัมก็ออกเต็มต้นแล้วค่ะ ทุกคน ต้นพลัมต้นนี้หลายปีแล้วนะคะ ออกดอกเต็มต้นทุกคนดูสิ สวยงามมาก ตอนนี้ก็มีผึ้งมาผสมเกสรแล้วนะคะ ทุกคน ต้นเล็กๆแต่ดกมากนะคะ ได้กินผลอร่อยทุกปีเลยนะคะทุกคน พาชมบรรยากาศหลังบ้านทุกคน วันนี้อากาศดีแดดเต็มฟ้าเลยนะคะ ดูสิ ชอบค่ะ อากาศดี ลมสบายสบาย ต้นพลัมข้างรั้วนะคะ อันนี้ก็บล็อกโคลี่นะคะ ทุกคนปลูกในยางรถยนต์นะคะ ก็นี่ค่ะ เนี่ยยางรถยนต์ มีต้นเล็กต้นใหญ่นะกำลังออกดอกเนี่ยค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะเก็บทานได้แล้วนะคะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ ปลูกผักทานเองค่ะ ไอเดียเจ๋งไหมคะของคุณพ่อบ้านนะเขาปลูกนะทุกคนพ่อล่าก็เอาเบี้ยผักมาจากที่ทำงานนะคะ นี่ค่ะ ปลูกมีกินหน้าหนาวก็ได้กินทุกคนตลอดปีเลยนะคะ ล้อนี้คือเป็นผักสลัดกับต้นกระเทียมทุกคนนี่ค่ะ นะคะ กำลังขึ้นนะคะ สลัด กำลังงามๆนะคะหมก ห่อกับเมี่ยงปลานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ผักแพรวพอล่าตัดนะคะ ตัดทิ้ง เขากำลังแตกขึ้นใหม่ทุกคนนี่ค่ะ เยอะมากพอล่าจนได้ตัดทิ้งขุดทิ้งนะคะ เก็บไว้ต้นเดียวนะคะ เหมือนวัชพืชขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ทุกคน ผักแพรวเนาะขาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่นะ ใส่กระถางใส่กระป๋องนะทุกคนเนี่ยค่ะ ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ปลูกใส่กระป๋องง่ายดีนะคะ ย้ายไปไหนก็สะดวกสบายนะคะ อันนี้พาชมสวนหลังบ้านนะคะ เล็กน้อยๆค่ะ อันนี้คือผักแป้นนะคะ เนี่ย ผักแป้นไว้กินกับส้มตำนะทุกคน เนี่ย กำลังงามนะ สปริงอะไรเขาก็จะงามค่ะทุกคนนะ เนี่ย ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ คนนี้ค่ะ ต้นหอมก็งามงามนะ ตัดกินตลอดปีเลยขึ้นตลอดหน้าหนาวหน้าฝนขึ้นหมดเลยทุกคนเนี่ย นะคะพอจะกินก็มาตัดนะ ตัด ตัดเขาก็เกิดใหม่เรื่อยๆนะคะ ทุกคน อีกล้อนี้ก็จะเป็นกระหล่ำกำลังห่อทุกคน ปลูกกระหล่ำปีผสมกับ นะคะบรอกโคลีด้วยนะคะ แซมกันมีผักชีลาวด้วยค่ะทุกคน เม็ดเขาร่วงลงก็เกิดเนาะไม่ต้องปลูกนะคะ เนี่ย กระหล่ำกำลังงามงามค่ะ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆทุกคนเป็นงานอดิเรกนะคะ อากาศดีก็ได้ชมสวนหลังบ้านนี่แหละค่ะทุกคนค่ะนะคะ อันเนี้ยบล็อกโคลีต้นใหญ่มากทุกคนดูสิ เพราะเราจะขยายให้ดูนะคะ ต้นเขาใหญ่มากนะคะ เนี่ย กำลังดอกนี่ค่ะ นะคะ ก็ปลูกในล้อรถเหมือนกันทุกคน อันนี้ก็มีผักผักนะคะ เนี่ย ผักกาดสลัดสีนะคะ ตัดเข้าไปเขาก็แตกหน่อขึ้นใหม่ค่ะทุกคนเนี่ยนะคะ อยู่ในล้อรถเดียวกันเลยนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ก็ปลูกในล้อรถอีกสลัด ต้นงามงามทุกคน พอล่าก็จะตัดไปกินเมี่ยงปลาเผาแล้วนะคะ เนี่ย งามมากเลยในล้อรถเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเบี้ยนะคะ เบี้ยสลัด พอล่าหวานดูสิ ขึ้นแบบเยอะมากเลยค่ะทุกคน โตนิดหนึ่งพอล่าก็จะขยายออกใส่แปลงผักนะคะ เนี่ย นี่ก็ต้นนี้ก็ใหญ่มากงามนะทุกคนเนี่ย ผักสลัด เวลาเขาออกดอกพอล่าก็เก็บเม็ดเขาไว้ก็มาหว่านแป๊บเดียวก็ขึ้นทุกคนขึ้นง่ายอากาศเขาดีเนาะนะคะ ไอเดียเจ๋งปลูกของในล้อรถนะคะ ทุกคนเนี่ยล้อรถ ก็พาดูผักสีม่วงอีกนี่พอล่าตัดไปกินนะคะเขาแตกยอดออกมานี่ทุกคน เนี่ย ก็แตกยอดออกมานะตัดยอดก็แตกหน่อแตกยอดให้กินเรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ย อันนี้พี่พอล่าก็เพิ่งตัดไปลวกนะทานกับน้ำพริกนะคะ อร่อยมากทุกคนผักสีม่วงนี่นะคะ งามๆค่ะเนี่ย พอล่าก็ ออกชุดนี้พอล่าก็จะรื้อเขาทิ้งแล้วนะก็จะปลูกชุดใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนี่แหละพาชมสวนนะคะ ส่วนนี้ก็บรอกโคลีอีกนะปลูกในโรงเรือนนะใน greenhouse เนี่ยทุกคนงามงามค่ะเนี่ย ต้นเขาสูงใหญ่มากงามทุกคนอันนี้ปลูกใน greenhouse นะในเรือนเพาะชำค่ะ นี่ค่ะ กำลังออกดอก นะคะ ต้นสูงโย่งเลยค่ะทุกคนงามงามนะคะ นี่ค่ะก็เอาผักสวนผักเล็กๆหลังบ้านมาให้ชมนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ